โอ้ น้ำสะอาดนะ น้ำพุ่งดี น้ำสะอาดดี อรุณสวัสดิ์ยามเช้าพี่น้อง พาเบิ่งบักมี่ ดกคักปีนี้ ต้นน้อยๆ นึงบ่ออกนำง่า ขนุน ขนุน อ่อนโตนเอ็นเตดนะ โตอยู่นะ ได้การอยู่ ได้การอยู่ กินลมชมวิว เปลี่ยนปั๊มใหม่ พุ่งสวย พุ่งบืดบาดบืดบาดอยู่นะ เปลี่ยนปั๊มใหม่ รอยนกกินปลา อ้าว โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ได้อะไรทานเนาะครับ ได้อะไรทานเนาะ สวัสดีครับป๋า ป๋า
ตังค์ 20 บาท
ป๋ายัดหาข้าวยัง
ตังค์ 20 บาท
มันมีเงิน ยังบ่ทันเติมน้ำมัน ยังมีอยู่ 100 เดียว โอ้ย มีอยู่ 100 เดียว มันเติมป๊าดกับข้าวหลายแท้ พู้นน่ะ โอ้ย วิถีชีวิตบ้านเฮาแซ่บๆ นี่ก็แบบนี้แหละ กินข้าวแล้วไหมเฒ่า
บ่ ข่อยว่าข่อยเห็นนี่ข่อยได้กิน
ว้าย กินมือมันก็แซ่บแล้วเว้ย
โอ้ ลองกิน
พู้นน่ะ ทั้งปลาทั้งขนมจีน โอ้ย มุบมับมุบมับ พู้นน่ะ ข้าวก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มันไม่ธรรมดาเด้
แล้วกินแต่ของมีประโยชน์ ของไม่มีประโยชน์ไม่กิน
ดูนก ดูนก นู่นเห็นไหม นกเดินเลาะเลาะเลาะอยู่ข้างๆ มันจะกินกับคนนั่นน่ะ เห็นไหม มันกินกับคนเลย
ข่อยบ่แม่นนกเขา
ถ้าติ๊กต็อกอยู่ นี่วิถีกินข้าว
โอ้ หอมผักชีไหม เอ้ย ดูพ่อใหญ่กินไอ้อะไรเขาเรียกอะไรอะ แป๊ะซะ แป๊ะซะ ขนมจีน
เมี่ยง
เออ เมี่ยงปลาทู โอ้
ปลาทูปลานิล
พูดผิด
มีทุกปลา
นี่แล้วเนี่ยมันแซ่บ กินหลายคนนี่แหละ เนี่ย
มีแต่ปลาระเบิด
นี่กินแบบนี้นี่วิถีชีวิตอบอุ่นนะ เชิญครับ เชิญครับ เชิญให้อร่อย อบอุ่นนะ แบบนี้นะ อยู่ด้วยกันด้วยรักสามัคคี มีอะไรก็แบ่งกันกิน วิถีชีวิตชาวบ้านนอกเขา แซ่บ นี่ เออ กินบ่เป็นตาแซ่บเลย เบิ่ง เบิ่ง บ่เป็นตาแซ่บ เบิ่งเอาโลด เบิ่งท่ากิน
ผักกรอบๆ อยู่
อันนี้เป๊กนี่แม่นพอเลย แซ่บแล้วบัดนี้ ตาขวางละงาง มันไปหากวนผู้นั้นกวนผู้นี้บัดนี้ ผู้ใดก็เว้าบ่เข้าหูเบิด องค์บาทเข้าสิงอ่ะ เดี๋ยวพ่อกินเหล้าเขาเนี่ยถามหาแต่เชยงเชยงอยู่ใสเชยงอยู่ใสพูดอ่ะ อันนั้นก็หนีอย่างเดียวเห็นหลบอย่างเดียวเขาห้องน้ำก็ป้องกันย่านหลาย โอ้ยเอาแซ่บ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 โอ้ยเป็นแต่แซ่บเลย น่าจะไปไทยกันเนี่ยดูนะขยะไม่เยอะ